วันนี้ครูจะมาสอนนะคะ วิธีการทำใบงาน liveworksheet นะคะ โดยวิธีแรกนักเรียนกดลิงก์ขึ้นมานักเรียนใส่ชื่อ เมื่อใส่ชื่อเสร็จแล้วนักเรียนใส่เลขที่ค่ะ
ค่ะ
ใส่ชั้น
ค่ะ
เมื่อนักเรียนกรอกชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็มาศึกษาคำศัพท์ เรื่อง hot and cool เมื่อนักเรียนศึกษาคำศัพท์เสร็จแล้ว นักเรียนก็มาทำใบงานที่สามค่ะ โดยการโยงเส้นใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถโยงเส้นจากคำแรกไปที่คำว่าอากาศได้เลย weather แปลว่าอากาศ นักเรียนก็โยงที่อากาศ December แปลว่าเดือนธันวา นักเรียนสามารถโยงเส้นได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนโยงเส้นหน้านี้เสร็จแล้ว นักเรียนก็มาอ่านบทความเรื่อง hot and cool เมื่อนักเรียนอ่านบทความเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถทำใบงานที่สี่ได้ โดยครูให้นักเรียนเลือกตอบหนึ่งคำตอบจากการอ่านบทความนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเลือกตอบ A B C D ได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถกดคำตอบที่ถูกต้องตรงที่มันมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง Trick or Treat นักเรียนสามารถศึกษาคำศัพท์ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนโยงเส้นเหมือนกับใบงานที่สี่เลยค่ะ อ่า October แปลว่าเดือนตุลาคม นักเรียนก็โยงเส้นมาที่เดือนตุลาคมได้เลยนะคะ ลากมาที่คำแปลได้เลยค่ะ ต่อมานักเรียนก็อ่านบทความเรื่อง Trick or Treat นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านบทความเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็มาทำใบงานที่หกเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนสามารถเลือกตอบได้หนึ่งคำตอบนะคะ โดยกดช่องสี่เหลี่ยมที่ครูมีให้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนกดคำว่า finish และใส่ชื่อนักเรียนได้เลยค่ะ ต่อมาใส่ชั้น และกดส่ง อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้จะแปลว่านักเรียนเนี่ยกดส่งชุดการเรียนรู้เนี่ยมาให้คุณครูแล้ว แล้วก็คุณครูจะได้รับแล้วนะคะ